ทุกคนครับตอนนี้กระแสแอร์โซลาร์เซลล์กำลังมาแรงมากครับแล้วก็พี่หมีมีจะส่งแอร์โซลาร์เซลล์นะทุกวันนะครับตอนนี้ครับนี่ครับกำลังเอาแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับวันนี้เราจะไปส่งที่นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับอ่ะเดี๋ยวดูข้างล่างก่อนช่างจูนช่างจูนเดี๋ยวดูข้างล่างก่อนข้างล่างเนี่ยนะครับวันนี้จะเป็นแอร์โซลาร์เซลล์นะครับขนาด หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เนี่ยก็เป็นแอร์รุ่นใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณลูกค้าก็จะนิยมนะครับเอาไปใช้กับติดพวกร้านคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารนะครับหรือถ้าติดเป็นบ้านก็เป็นห้องหลังใหญ่หน่อยนะครับอ่านี่คือแอร์โซลาร์เซลล์นะครับแอร์ หมื่นแปดพัน บี ที ยู พี่หมีให้ความรู้นิดนึงถ้าเป็นแอร์ หมื่นแปดพัน บี ที ยู เนี่ยใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับจำนวน สี่ แผงนะแอร์ เก้าพัน บี ที ยู ใช้ สอง แผงแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ใช้ สาม แผงและแอร์ สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ใช้ ห้า แผงแอร์โซลาร์เซลล์เป็นแอร์ประหยัดไฟกลางวันเนี่ยเราเปิดไปเถอะแทบไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยประหยัดจริงๆนะครับสำหรับนะครับพี่ๆนะครับที่กำลังสนใจนะครับอยากจะนะครับได้แอร์โซลาร์เซลล์ไปใช้ลดค่าไฟนะในบ้านของท่านในออฟฟิศหรือว่าในร้านคาเฟ่ร้านกาแฟของท่านนะเดี๋ยวติดต่อปรึกษาฟรีกับช่างโซลาร์เซลล์ของเรานะครับเรายังมีทีมช่างคอยให้คำปรึกษามีบริการสำรวจหน้างานฟรีนะครับพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างกดติดตามช่องรายการพี่หมีเอาไว้นะครับมีนะครับคำถามอะไรปรึกษาฟรีได้เลยนะโชว์รูมพี่หมีนะครับอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ห้างเซ็นทรัลรามอินทราบางเขนกรุงเทพมีบริการจะส่งแอร์โซลาร์เซลล์แบบนี้นะทั่วประเทศทุกวันจะส่งให้ถึงบ้านนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ